เดี๋ยวเลี้ยงหลานจะไม่ได้ไปไหน
สวัสดีครับสรุปแต้มครับนะนะ วันนี้ครับออกหมายครับสรุปแต้มนะครับกับ
แล้วก็ใส่ใส่
หนังกระติกยิงปลาบนบกครับลองเอาตัวนี้ไป
ต่อเองก็ได้
เปิดตาครับเปิดตาเขาหน่อยครับวันนี้ พอแล้วครับ
เนี่ยสวยนั่นน่ะเอามาวางมันแรง
นะนะ พอได้กินนะครับ
มันเหมียวไปหาอะไรลูก
คนเดียวนะครับนะนะ
ไอ้อ้อยมันก็จะเอา
สามแต้มครับวันนี้
ไม่รู้จะไปวางตรงไหน
สวยๆครับ นี่ดูฝ่ามือนะครับนะนะ โอ้ยโอ้ยยังดิ้นอยู่เลยครับ <laughs> ตกใจเลย นี่ครับ มานะครับยัง สดๆทั้งสามตัวเลยครับดิ้นอยู่เลย สามตัวนี้ก็จะประมาณสัก โลกว่าน่าจะได้นะครับนั่นนะ กินไม่หมดแล้วครับผมตัวตัวนี้ตัวเดียวก็ไม่หมดแล้วครับ เอามาสามตัวพอครับกลับเลยครับ พอแล้วนะฮะ มีไว้ไม่ผิดหวังนะครับนะนะ หนังกระติกยิงปลาบนบก มีพกไว้ไม่ผิดหวัง ออกไม้ออก บางออกคลองทับแหล่งธรรมชาติ ไม้ธรรมชาติ มีตัวก็ได้กินนะครับนะนะ ประมาณนี้นะครับ ใส่สวยสำ นี่ครับ ยังดิ้นนะครับนะนะ ไปเปิด ตาไม้หนังกระติกตัวใหม่มาครับผม ตัวนี้ครับ ถือว่าโอเคครับถอดหนังยางเลยครับมาถึง ยังไม่แห้งดีเลยครับ เคลือบเงาไว้ครับ ตากแดดต่อครับเอาตัวเก่าไว้ใช้มีมีอยู่หลายตัวครับ เป็นงานแกะนะครับงานมือ นี่ครับกับลูกดอก สิบสี่เซน ครับสดๆอยู่เลยครับปลา สำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าหมานนะครับนะนะ ก็ถือว่าหมานอ่ะเก็บแล้วกันเก็บหนังกระติกก่อน ถือว่าหมานครับวันนี้ก็จะกินครับ นั่นนะครับนะนะ ลงน้ำไปเลยติ้นเลยครับ สามแต้มครับผม ใส่กระมังก็สามตัวก็เต็มเลยครับกระมังซักผ้า หมายธรรมชาตินะครับนะนะไปหมายธรรมชาติปลาก็ มีครับมีตัวมีพอได้ยิงได้ นั่นหลุดไปตัวนะครับวันนี้ โดนไม่ กามมาก สงสัยขาดครับ เนื้อขาดโดนหมิ่นไปครับก็ไปต่อเขาก็ ไม่เป็นไรครับปล่อยเขาตัวโตต่อไป โดนไม่กามมากโดนหมิ่นๆเขาไม่ตายครับโดนนิดเดียวบางขาดไปครับเสียดายครับ อันนี้ก็ได้มาสามแต้มครับพอครับกลับบ้านครับ ไม่ผิดหวังครับนะนะมีติดตัวไม่ผิดหวังครับกับหนังกระติกยิงปลาบนบกนะครับ อันมานครับวันนี้ ครับก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับทำปลา มาดูว่าตอนนี้จะทำเมนูอะไรดี ครับสวัสดีครับ